เจ๊ครับผมขอซื้อพัดลมไอ
ว้ายจะไอแล้วปิดปากบ้างเดี๋ยวนี้โรคระบาดมันน่ากลัวนะ
เหรอแต่ดูไปดูมาเจ๊น่ากลัวกว่าโรคระบาดอีกนะครับ
พูดไป
หยอกเล่น
นี่จะซื้อกี่ตัว
2 ตัวเจ๊เอาไปส่งที่บ้านเลยนะตอนเย็นจะเซอร์ไพรส์แฟน
โอ้ยขอบคุณค่ะจัดให้ค่ะสองตัวนะที่รัก
โอ้ย เซ็งมากเลยเนี่ยซื้อมาก็อ่อนบ้างดิบบ้างอุ้ยอันนี้ก็เละอ่ะ แพงก็แพงอ่ะ
นี่ที่รักคราวหลังจะซื้อทุเรียนนะปรึกษาพี่ได้เลยนะ
เอ้าทำไมอ่ะพี่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับทุเรียนเหรอ
เอ้าพี่นี่เป็นลูกครึ่ง
เอ้ยลูกครึ่งคบกันมาตั้งนานไม่รู้ว่าเป็นลูกครึ่ง
เฮ้ยพ่อพี่เนี่ยทุเรียนแม่เป็นมะเขือเทศ
โอ้พี่ก็เลยกลายเป็นคนทุเรศ
เฮ้ยโอ้ยแซวแรงเงี้ยงอนดีกว่า
นี่ไม่ต้องงอนเลยรีบบอกมาเร็วๆวิธีเลือกทุเรียนเป็นยังไง
นี่ฟังแล้วจำแล้วก็นำไปใช้การเลือกทุเรียนที่ถูกต้องนะ
อ๋อเลือกที่อาแฮม
เฮ้ยไม่ใช่เรียกเสียง
เอา
นี่
เร็วๆสิ
การเลือกทุเรียนที่ถูกต้องนะต้องสังเกตที่หนามมันถ้าเกิดหนามมันสั้นๆทู่ๆไม่แหลมนะมันคือขนุนมันไม่ใช่ทุเรียน <laughs> เป็นไงเจ๋งอ่ะ
เจ๋งอ่ะพี่เอาแก้มมา
อุ้ยจะให้รางวัลเหรอจ๊ะ
จะตกเปลือกทุเรียนเนี่ย
เฮ้ย
โอ๊ยบ้าไม่ได้เรื่องเลย
โอ้โห
โอ้เซ็งมากคนยิ่งโมโหเนี่ย
ที่รักจ๋าและทุเรียนภาษาใต้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรจ๊ะ
เรียน
เรียนแล้วถ้าเกิดว่าเราจะซื้อทุเรียนไปกินที่โรงเรียนแล้วก็ไปฝากครูที่โรงเรียนแล้วกินระหว่างเรียนเราจะพูดว่าไงจ๊ะ
ถ้ามันยากขนาดนั้นกินขาหนุนเอาก็ได้
และขนุนภาษาใต้เรียกว่าอะไรจ๊ะ
นุ่น
นุนแล้วถ้าเกิดว่าเราจะอุดหนุนขนุนไปฝากทหารกองหนุนเราจะพูดว่าไง
ยากขนาดนั้นอ่ะกินเหาะเอาก็ได้
กินเงาะก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าทางใต้เนี่ยจะซื้อเงาะเราจะเรียกยังไง
แม่ค่ะแม่ค่ะเธอหอหีบ
ซื้ออะไรนะ
หอ เป็นไงจะถามอะไรอีกไหมฮะจะถามอะไรอีกไหม
พอแล้วจ้ะ ไม่สงสัยแล้วจ้ะ กินได้ยัง
ได้